เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะ
เฮ้ย skill มาเทพจัด โอ้ย
ไป
โอ้ยริปเปอร์หกแล้วว่ะริปเปอร์มาจัด
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาหนาเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วหนอ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้
พอจัด
ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้น ฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว
พี่มีใครจะไปที่คราฟของไหมคะ
ช่วยดูแลเธอท
ไม่น่าค่ะตรงนี้ไปไปกันก่อนเลย
ไม่มีนะ
ี อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่ผิงไฟในช่วงเวลาเช้า
โอ้ยเจ็ดแล้วว่ะ
เออ
สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้ที่ตักเธอกี่วันแล้วหนอ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกัน
เทียจะรออยู่นี่หรือจะไปกับเขา
โปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี
เทีย ฮัลโหล
ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้น
เทียไปไหมเนี่ยเทีย
ฉันขอวอน
พี่พี่ได้ยินเสียงหนูปะ
และวอนดาว
ได้ได้ยินนะคะได้ยิน
ช่วยดูแลเธอท
ได้ยินนะ อ้าว
อุ้ยเวอร์จัด
เทียเหม่อหรือเปล่าเทียน่าจะ
ี
อุ้ยพอพอพอจัด
เหม่อ
เทียเหม่อ
พอจัด
เออถ้าถ้าถ้าเทียหายเหม่อแล้วฝากบอกหน่อยนะคะว่าหนูไปค้าของ
ได้ค่ะเดี๋ยวบอก
คนคนผมเขียวเนี่ยค่ะ
ว่าริปเปอร์ win เว้ย
ได้เดี๋ยว บอกให้
กี่วันแล้วหนอ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้
มิลินครับมิลินมิลิน
ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้อง
แป๊บหนึ่ง จะไปเลยใช่เปล่า
ส่วนเธอนั้น
แต่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปเอา
ฉันขอ วอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธ อที
อื้อหือ พอมากครับพอมากมิลินไอ้ยี่มึงสับไหม
มาก
ขนลุกมากเลยค่ะลูก
มิรินเลิศมาก
เอาไปสิบ